สวัสดีครับผมพ่อแม่พี่น้องสุภูสุขคนนะครับมื้อนี้อยู่กับผมซองอีสานสไตล์อินดี้ครับพี่น้องมื้อนี้ครับพี่น้องเข้าสิพาเบิ่งการจุดบั้งไฟขวดน้ำโคกครับพี่น้องครับผมแล้วก็ไปใส่สร้างเกี <laughs> มาอยู่นี่อยู่นี่
เอา อ่านได้นี่บ่
นี่ครับผมนี่ครับสวัสดีครับสร้างเกีครับ
เอาสวัสดีครับผมสวัสดีครับ
นี่ครับเนาะมื้อนี้จะเป็นบั้งไฟขวดน้ำโคกนะครับเนาะพี่น้องเนาะแล้วก็บั้งไฟไม้ไผ่
บั้งไฟไม้ไผ่
อ่ากับมาเบิ่งกันเนาะครับเนาะ
ครับผมโอ้บรรยากาศ
บรรยากาศก็ดีเนาะ
ยอดเลยครับ
มื้อนี้เฮาก็มาพบมาพ้อกันกับหน้าพี่เฟรมครับผมข้างวัดป่าครับพี่น้องเฮา บรรยากาศดีๆครับอาหาร บ่อึดอยากบ่อึดกินพี่น้องครับผมอยู่เนี่ยอยู่ไฮ่นานี่ก็ปลานิ่นเนาะนี่เนาะ
โอ้ย
เลี้ยงไว้ใส่ไฮ่นาไว้เลยนี่ครับพี่น้อง
เลี้ยงแถวกันกินเลยนี่ใส่เบ็ด
ขันใส่เบ็ดดีเลี้ยงแถวกันกินเนาะพี่น้องเนาะ <laughs> สุดยอดครับพี่น้อง อีสานบ้านเฮาครับผม เฮาก็สิมาเบิ่งบั้งไฟไม้ไผ่ก่อนครับพี่น้องครับผมเนี่ย เป็นบั้งไฟไม้ไผ่ขนาด หนึ่งนิ้วครับผมเนี่ยประมาณหนึ่งนิ้วครับผมเนี่ย ขนาดหนึ่งนิ้วครับบั้งไฟไม้ไผ่ครับ สร้างกี่กำลังแต่งโตครับผม
แต่งมาแล้ว
แต่งโตมาแล้ว <laughs> บรรยากาศดีๆครับพี่น้องมื้อนี้ ถ้าเบิ่งกันนะครับพี่น้องสิเป็นยังไงครับผมบั้งไฟไม้ไผ่แล้วก็บั้งไฟขวดน้ำโคกครับผมเนี่ย นี่นะครับนั่นจะเป็นบั้งไฟขวดน้ำโคกครับผมเนี่ย นี่ครับพี่น้อง ผมเชื่อว่าหลายๆคนคงจะบ่เคยเห็นนะครับบั้งไฟขวดน้ำโคกครับ ข้างในขวดนี่จะเป็นมือล้วนๆนะครับพี่น้องเฮา เป็นมือครับ ขวดน้ำโคกเฮาแหละครับพี่น้องนี่ครับที่เฮากินสู้มือแล้วครับเนี่ย เฮาก็เอามาเอามือยัดใส่ครับผมแล้วก็ เจาะหูครับผมแล้วก็มาจุดคือจังบั้งไฟเฮาเลยครับเนี่ยก็บั้งไฟขวดน้ำโคกนะครับเนาะ ถ้าเบิ่งกันครับพี่น้องสิขึ้นจังไดครับสิเป็นจังไดก็มาเบิ่งนะครับเนาะพี่น้องเนาะ
โอ้ความแล้วครับอันนี้
เอาตอนนี้บั้งไฟไม้ไผ่ก็ เรียบร้อยครับผมพี่น้อง มารอเบิ่งกันครับผม ครับบั้งไฟไม้ไผ่เฮาสร้างเกีกะ เรียบร้อยนะครับเนาะแต่งตัวบั้งไฟ
เรียบร้อยครับ ไปขี้แลนทางใดครับ
ทางผีครับผมผมมีไปทางผีครับ
โอเคโอเคไปไป
เอากะถ้าเบิ่งครับพี่น้องครับรอเบิ่งครับผมเอาสร้างเกีพร้อมไหมครับบั้งไฟไม้ไผ่ครับ
เอาเลยครับ
เอาพร้อมแล้วกะสามสองหนึ่งจุดได้แล้วครับพี่น้องเบิ่งกันครับพี่น้อง
พร้อมแล้ว
กันนะครับ เป็นยังไงครับ บั้งไฟไม้ไผ่ครับพี่น้อง
บ่ได้ยานเด้แต่ว่ายาน
เอาแล้วพี่น้อง โอ้โอ้ ขึ้นดีพี่น้องเห็นบ่ครับเนี่ย ป้าโธ พูดอ่ะพูดอ่ะโอ้โหขึ้นดีครับพี่น้องโอ้โหเห็นบ่เนี่ย
โอ้เริ่มจับเวลาเนาะ
เออเห็นดีพี่น้องพี่น้องหมุนครับหมุนลงเลยพี่น้อง โอ้โห
จบ
เป๊ะโอ้โห สุดยอดนะครับบั้งไฟไม้ไผ่ครับผม
โอ้วันที่บ่ขึ้นเนี่ย
<laughs> โอ้สุดยอดเลยครับผม ขึ้นโคตรดีอ่ะพี่น้องครับ บั้งไฟกับบอกไม้ไผ่ครับขึ้นอ่ะสุดยอดเลยครับพี่น้องเฮา แล้วก็ เหลือบั้งไฟขวดน้ำโคกครับพี่น้องมันเป็นยังไงกันมาเบิ่งกันครับพี่น้องเฮา โห สุดยอดนะทางเกียร์เนาะ
วันที่บ่ขึ้นเลย
<laughs> โอ้สุดยอดเลยครับผมมื้อนี้ บรรยากาศก็ดีพี่น้องครับผม
มามาสอดใจ
ทงหน้าพี่เฟรมเฮา เอาสร้างเกียร์ครับแต่งเลยครับผม โอ้ สุดยอดเลย ถือว่าสุดยอดนะครับสร้างเกียรติเนาะเมื่อกี้ครับ
สุดจัดครับสุดจัดครับผมไปไม่ไปครับ
<laughs> เชื้อแรกนะครับพี่น้องครับบั้งไฟไม้ไผ่นะครับผมขึ้นเซยครับผม สุดยอดเลย กลับมารอรุ่นบั้งไฟขวดน้ำโคกครับพี่น้องสิขึ้นยังไงกะโปรดติดตามครับพี่น้องครับผมรอเบิ่งครับ เอาครับผมต่อไปกับบั้งไฟขวดน้ำโคกนะครับเนาะ
แม่นครับ
สร้างเกกะเตรียมพร้อมเรียบร้อยครับผมพี่น้องเฮา มาครับพี่น้องเป็นยังไงกะรอติดตามครับผมเอาเลยครับพี่น้อง
เอาเลยป่ะครับ
เอาเลยครับผม ติดไปติดไป ติดไป ติดอยู่ครับผมติดอยู่ บั้งไฟขวดน้ำโคกครับพี่น้อง
ห่วย
ควันอยู่ควันอยู่เอาแล้วพี่น้องเอาแล้วเอาแล้ว โอ้ โอ้
ไฟโล
ไปอยู่ ไปอยู่พี่น้อง
มันแตกมันแตก
ปาดพุ่นน่ะ โอ้โห
โอ้มันแตกโอ้ใครโยใครโยมันอันนี้
โอ้โหพี่น้องครับพุ่นน่ะ เบาบ่เบาบ่
เบาแล้วเหลือแต่หางอ่ะ
โอ้โหเบาพี่น้องพุ่นน่ะเห็นไหมครับพุ่นน่ะ
เหลือแต่หางกับโคกขวด
โอ้นั่นเมียบอยู่เมียบอยู่พุ่นน่ะพี่น้องพุ่นน่ะโอ้ขวางดีเลยนะพี่น้องเบาเลยครับผมมันน่ะ
มาหน่อย
โอ้ลงไปไม่พอดีครับข้างไปไม่ <laughs> ข้างข้างไปไม่ โอ้ ถือว่าสุดยอดนะครับเนาะ
ขึ้นโลโลครับ
ขึ้นโลโลครับผมรู้เถียดครับ
หูหูมันใหญ่โพด
หูมันใหญ่ครับพี่น้องโอ้ถือว่าสุดยอดครับผม
มันดูเถื่อนเอาง่ายๆ
อืมมันรู้เถียดเนาะพี่น้องเนาะบั้งไฟขวดน้ำโคกเข้าก็ถือว่าสำเร็จพี่น้องขึ้นอยู่ครับผมตอนลงกับเมียบพร้อมครับพี่น้องเมียบลงแบบนี้ครับพี่น้องครับโอ้ สุดยอดเลย เป็นยังไงครับสร้างเก๋ครับผม
โอ้สุดยอดสุดยอดครับ
สุดยอดเนาะโอ้ บึงควนพี่น้องครับผมอยู่อันไต่หานมันครับผม เนาะ สำหรับมื้อนี้ก็ขอขอบคุณสถานที่นะพี่น้องเนาะ สถานที่ดีๆมื้อนี้เฮาก็อยู่นอกโทงครับผมข้างวัดป่าครับหน้าพี่เฟียมครับพี่น้องเฮา คลิปนี้ก็ขอลากันไปนะพี่น้องเนาะเจอกันคลิปหน้าครับผมคลิปนี้บ๊ายบายครับผมเจอกันบ๊ายบายไปพี่น้องเฮา